สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกันวันนี้ทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP มีนัดทุกวันนะครับแต่รู้สึกว่า 2-3 วันมานี้เวลาจะคลาดเคลื่อนไปจากเดิมเล็กน้อยแต่ก็ขอบคุณนะครับที่หลายๆคนก็ยังคงติดตามให้กำลังใจกันด้วยดีในทุกคลิปนะฮะ วันนี้จะนำเรื่องราวของทีมDucatiมาฝากนะครับโอ้ก็ต้องเรียกว่ายังฮอตฮิตไม่ส่างไม่ซาจริงๆนะฮะกับทีมจากอิตาลีทีมนี้แต่คราวนี้จะเป็นในเรื่องของ ความเกี่ยวข้องของDucatiทีมรองนั่นก็คือทีม Pramac Ducatiกับนักแข่งที่จะต้องเรียกว่าก็ฮอตฮิตไม่แพ้นักแข่งจากทีมโรงงานเหมือนกันผมกำลังพูดถึงแจ็คมิลเลอร์นะครับข่าวล่ำข่าวลือหลายครั้งหลายคราวออกมานะฮะว่า จะถูกผลักดันให้ขึ้นไปในทีมโรงงานหรือเปล่าในปีหน้านะฮะหลายคนก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์อยู่คิดว่าDucatiเนี่ยน่าจะเปิดโอกาสให้นักแข่งชาวต่างชาติได้ขึ้นไปแสดงฝีไม้ลายมือในทีมใหญ่บ้างเพราะว่าความสำเร็จของพวกเขาครั้งล่าสุดครั้งเดียวจริงๆเนี่ยในประมาณ13 ปีที่ผ่านมาที่ปี 2007 ก็เกิดขึ้นจากนักบิดชาวออสซี่นะครับอย่างเคซี่สโตเนอร์ ซึ่งในตอนนี้พรีเมียร์คลาสรุ่นใหญ่สุดเนี่ยนักแข่งจากออสเตรเลียเนี่ยก็มีแค่แจ็คมิลเลอร์หนึ่งเดียวคนนี้นะครับ ทีนี้ ล่าสุดนี่เหมือนจะมีข่าวออกมาจากทางนายใหญ่ของทีม Pramac Ducati นั่นก็คือฟรานเชสโก กูดาตินะออกมายอมรับแล้วว่า ปีหน้าเนี่ยต้องเสียแจ็คมิลเลอร์ให้กับทีมโรงงานเนี่ยแน่นอนนะฮะคือพยายามทำใจทำความเข้าใจเอาไว้แล้วล่ะ แต่ ก็ได้เล็งเด็กใหม่ไว้เหมือนกันนะก็คือฮอเก้มาติน ฮอเก้มาตินนี่คือใครนะครับก็เป็น อดีตแชมป์โลกโมโต3ปี 2018 ในปีที่แล้วก็อยู่ในโมโต2นะครับผลงานก็ถือว่าดีตามลำดับนะฮะเพราะว่าฮอเก้มาตินเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าตื่นเต้นกับข่าวนี้มากที่มีรายชื่อเนี่ยไปโผล่ในเด็กใหม่เขาก็เป็นหนึ่งใน3คนแล้วนะที่ทาง เปาโลเซียบาตีนะครับ จากDucatiนะผู้บริหารของDucatiเนี่ยออกมาให้ความแบบสนอกสนใจนะนอกจากฮอเก้มาตินแล้วก็จะมีลอเรนโซบาดาซาลีนะครับอีกคนหนึ่งก็บาสเตียนินี่นะสองคนนี้ก็คือเป็นอิตาลีนะครับส่วนฮอเก้มาตินเนี่ยเป็นสเปน แต่ฮอเก้มาตินเนี่ยอาจจะแบบว่าถูกสนใจเนี่ยโดยตรงจาก หัวเรือใหญ่ของทีม Pramac เองนะครับแต่ถ้าเป็นเปาโลเซียบาติเนี่ยแกจะดูแลDucatiโดยรวมไงแต่ฮอเก้มาตินเนี่ยอาจจะมีภาษีกว่าทุกคนหรือเปล่านะครับที่จะได้ขึ้นมาแต่ ฮอร์เก้มาร์ตินเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาโฟกัสในตอนนี้ก็คือ Moto2 อยู่นะเพราะว่าผลงานเนี่ยมันก็ยังก็ถือว่าดีนั่นแหละแต่อาจจะยังไม่ได้ว่าขึ้นหัวแถวเหมือนกับหลายๆคนบ่อยนัก ดังนั้นเขาเลยจะโฟกัสไปที่ Moto2 ให้มันดีก่อนใน ฤดูกาลนี้ใช่ไหมครับส่วนเรื่องของอนาคตก็คือก็ว่ากันต่อไปนะฮะก็มาติดตามดูว่า นักแข่งดาวรุ่งคนนี้เนี่ยจะได้ไปแทนแจ็คมิลเลอร์จริงหรือเปล่า ทีนี้ย้อนกลับมาที่แจ็คมิลเลอร์แหละครับก็ต้องบอกว่าเหตุผลที่ทำไม Ducati สนใจเนี่ยผมเชื่อว่า หลายคนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วจะฟังมาถึงตรงนี้ว่ามันต้องอย่างนี้ Ducati น่าจะใช้โมเดลนี้มานานแล้วนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนในวงเล็บขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่านี่ก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นในมุมมองของ ทางผู้บริหารของทีมเขานะฮะก็ยังไม่ได้ว่ามีการอะไรลายลักษณ์อักษรที่เป็นสัญญาเป็นอะไรแน่นอนแต่ถ้าแจ็คจะไปอยู่ในปีหน้าก็แสดงว่าอีกไม่นานเกินรอมันก็ต้องมีสัญญามาใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันไม่แน่ไม่นอนเนี่ยก็คือแจ็คจะไปคู่กับใคร วันนี้จะค่อนข้างเหลายาวหน่อยนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายคนหลายฝ่ายหลายนักแข่งหลายคนเหลือเกินนะครับไม่ใช่ว่าแค่แจ็คมิลเลอร์คนเดียวนะฮะ คือในตอนนี้เนี่ยโอกาสถ้าไปมองตาม basic ก็คือเหมือนจะไปแทนดานิโลเปตุชชีหรือเปล่า คือเปตุชชีเนี่ยเอาจริงๆมีปัญหาอยู่หลายอย่างแม้ว่าเขาจะเป็นนักแข่งที่ชนะนะ ชนะที่มูเจโร่นั่นแล้วก็ขึ้นโพเดียมอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันก็คะแนนสะสมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าจะมองเรื่องของอนาคตในวันข้างหน้านะคือไม่ได้ว่ามองอดีตไม่ได้มองปัจจุบันถ้าจะทำทีมสไตล์นี้เนี่ย โอเคแจ็คมิลเลอร์น่าสนใจกว่าตรงที่ เรื่องของอายุอานามเนี่ยอาจจะมีเวลาปั้นเวลาขุนเนี่ยมากกว่าดานิโลเปตุชชีอยู่ แล้วก็เป็นในเรื่องของสรีระร่างกายอะไรต่างๆมากมายต้องยอมรับว่านี่คือปัญหาหลักอย่างหนึ่งของเปตุชชีเขา นะฮะที่พยายามจะลดน้ำหนักพยายามจะ ควบคุมอาหารอะไรต่างๆมากมายนะเพื่อที่จะให้ส่วนทรงองค์เอวมันพลิ้วกว่านี้เพราะว่าเปตุชชีเป็นนักแข่งที่หนักที่สุดใน MotoGP สูงที่สุดใน MotoGP น้ำหนักกับส่วนสูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ได้เปรียบเลยนะครับในนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เปตุชชีเขาต่อสู้อยู่แต่ท่าทีของเปตุชชีก็อ่อนลงเยอะเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน คือข่าวล่ำข่าวลือว่าจะไปแทนแชดเดวี่หรือเปล่า มันก็เป็นไปได้ใน World Superbike อาจจะถูกผลักดันให้ไปตรงนั้นคือดูคาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ทิ้งเปตุชชีหรอกนะแต่จะดันให้เปลี่ยนเวทีนะครับจาก MotoGP ไป World Superbike ซึ่งเปตุชชีก็ออกมาที่อ่อนๆนะคือประมาณว่า เขาก็โฟกัสไปที่ MotoGP นั่นแหละในอันดับแรก แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยโอเคเขาก็พร้อมที่จะมองไปรายการอื่นเหมือนกันนั่นก็บ่งบอกว่าโอเคละ ต่อให้ได้ไม่ได้ไปต่อใน MotoGP เนี่ยแต่ดูคาติก็สนับสนุนเขาด้วยดีใน World Superbike เป็นประมาณนั้นใช่ไหมครับถ้าไปคว้าแชมป์ใน World Superbike ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหนะ นั่นก็คือเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่รายการหนึ่งเหมือนกันก็ไม่ได้คิริวกิเลใช่ไหมครับ ทีนี้มาว่าที่แจ็คมิลเลอร์นะฮะต่อ ข้ามไปข้ามมาหน่อย เหตุผลที่ทาง กุยดอตติบอกมาเนี่ยโอ้มันโคตรมันแมนเลยสุดแมนจริงๆนะครับว่า แจ็คมิลเลอร์เนี่ยเขามีความภักดีต่อแบรนด์ดูคาติมากมีความเขาเรียกว่า จะภักดีต่อแบรนด์ด้วยในส่วนหนึ่งก็คือ มีความภักดีต่อทีมงานอยากร่วมงานอยากไปต่อทุกคนครับย้อนเวลาไปในทีมในปีที่แล้ว KTM โยฮันซาโก้นะครับนักบิดหมายเลข5ชาวฝรั่งเศสโดนปลด จะเรียกว่ามันไม่เชิงปลดลอยแพผมใช้คำไม่ถูกขออภัย คือโดนผู้บริหารโดนพิทแบเออร์เนี่ยออกมาทิ้งขว้างแบบไม่ใยดีเลย นะ หลังจากที่แข่งได้แค่ประมาณสัก ประมาณ10สนามนิดๆหรือเปล่านะครับประมาณเลยครึ่งทางมาหน่อยนึงเนี่ย ก็อยู่ๆฉีกสัญญาไปเลยนะครับไม่ให้ไปต่อไม่ให้ลงแข่งไปเอานักแข่ง test rider คือมิก้าคาริโอมาลงแทนในประมาณ 6-7 สนามที่เหลือเนี่ย ในตอนนั้น แล้ว <coughs> โมเดลในการทำทีมของพิทแบเออร์ในตอนนั้น จะไปคว้าตัวแจ็คมิลเลอร์มานะ คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันคงคล้ายๆดูคาติ คือดูคาตินี่ใช้อิตาลีโมเดล นักแข่งอิตาลี รถอิตาลีแต่ทีมงานเนี่ยก็มีอิตาลีหลักๆแต่ก็ มีชาติอื่นอยู่บ้างประมาณนั้น ทีนี้ด้วยความอินดี้ของผู้บริหารของ KTM เขาเอาบ้าง รถ KTM เนี่ยเป็นรถแบรนด์จากออสเตรเลียใช่ไหมฮะทุกคน ทีนี้จะสนับสนุนนักแข่งบ้านเกิดแหละนั่นก็คือหนึ่งเดียวคนนี้แหละแจ็คมิลเลอร์นะใน Premier Class มีแค่แจ็คมิลเลอร์ที่เป็นคนออสเตรเลียตอนนี้นะ จะสนับสนุนแจ็คมิลเลอร์โดยการเสนอเงินก้อนโตมาให้เป็นค่าเหนื่อยค่าตัวเนี่ย แต่ผมขออภัยจริงๆที่ผมไม่ทราบจำนวนเขาไม่ได้บอกมาตามข่าวนะฮะว่า เท่าไหร่กี่หลักกันแน่ เพียงแต่ว่า กุยดติบอกว่า เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลกว่าที่แจ็คเนี่ยรับจากทีมเยอะมากในตอนนี้คุณคิดดูว่าจะเท่าไหร่ แต่ถ้าข้อมูลเรื่องของค่าตัวแจ็คมิลเลอร์เนี่ยอาจจะหาได้ใน Google ไม่น่าจะยากใช่ไหมครับนั่นหมายความว่า เยอะกว่านี้ เยอะเหมือนมหาศาลอยู่เหมือนกันนะฮะฟรานเชสโก กุยดติออกมาเปิดใจแบบนั้น แต่แจ็คมิลเลอร์ไม่ไปไม่สนใจ จะเพราะอะไรก็ไม่ทราบนะฮะแต่แจ็คมิลเลอร์บอกว่า เขาชอบรถดูคาติ เขาชอบทีมงานนี้เขาอยากจะไปต่อกับตรงนี้ เขามองข้ามเงินก้อนโตจาก KTM ที่เสนอมา นี่คือสิ่งที่ทำให้ ดูคาติก็ประทับใจมันเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่ามัน โคตรแมนเลยอะจริงๆใช่ไหมฮะนั่นก็หมายความว่า แล้วเขาอยู่ขนาดนี้นะจะไม่สนับสนุนเขามันก็กระไรอยู่เหรอทุกคนคิดตามผมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไป KTM เนี่ยแต่มันก็มองหลายมุมแหละบางคนอาจจะมองว่าโหแจ็คคงไม่มั่นใจในตัว RC16 หรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่เงินมันมหาศาลไง นั่นแหละแจ็คก็มองข้ามตรงนั้นไปปฏิเสธตรงนั้นไปแล้วก็ยินดีที่จะ ร่วมหัวจมท้ายกับดูคาติ กับทีมงานชุดนี้ นะฮะ นั่นแหละ ทีนี้ขอวกมาที่ทีมใหญ่กันบ้างขออภัยที่วกไปวนมาหน่อยอย่างที่บอกมันเกี่ยวเนื่องกับหลายคน พูดไปถึงเปตุชี่แล้วนะครับว่าอาจจะไปแทนเปตุชี่ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือไปแทนโดวี่ได้ไหม <laughs> ก็ผู้จัดการนะครับผู้จัดการส่วนตัวของโดวิโซโซเนี่ยออกมาบอกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะผมได้คุยไปให้ฟังรอบหนึ่งแล้วว่า โดวี่เองเนี่ยก็มีปัญหากับสัญญาอยู่เหมือนกัน แม้ว่าโดย basic ทั่วๆไปเนี่ยเรามองเข้าไปไม่น่าจะมีปัญหาหรอกอาจจะ ไม่เข้าใจกันเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรอาจจะต้องปรับต้องเคลียร์อะไรกันนิดนึงหรือเปล่าทำนองนั้น แต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันก็ไม่มีความชัดเจนอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเลยทางผู้จัดการส่วนตัวของโดวิโซโซเนี่ยออกมาบอก นะครับซึ่งณตอนที่ผมคุยอยู่ผมก็ไม่ทราบได้ว่า มีการคุยกัน หรือยังนะครับในเรื่องของสัญญาของโดวิโซโซ ก็เลยกลายเป็นแจ็คมิลเลอร์เนี่ยถูกเชื่อมโยงไปถึง2คนว่าจะไปแทนใครก็ได้ล่ะนะ ไม่ใช่ว่าจะแทนแค่เปตุชี่อาจจะแทนโดวิโซโซก็ได้หรือโดวิจะไปไหนจะ retire อะไรยังไงคือข่าวเนี่ยมันซุบซิบนินทาออกมาประมาณนี้ ใช่ไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นไปกับดูคาตินะครับก็ไม่ทราบว่าจะออกหัวออกก้อยนะแต่นี่เดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับขอวิเคราะห์ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง แจ็คมิลเลอร์ก็ต้องบอกว่าเป็นนักแข่งที่ก็ฟอร์มก็ดีขึ้นตามลำดับแหละ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมองว่านักแข่งคนไหนล้มบ่อยที่สุดนะ ก็คือไม่ใช่ว่าล้มในซ้อมล้มในการแข่งขันจริง อะไรประมาณนี้ก็คงจะนึกถึงแจ็คมิลเลอร์เป็นอันดับต้นๆใช่ไหมแต่แจ็คมิลเลอร์เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นพัฒนาการดีขึ้นผมมองดูมันคล้ายๆอเล็กลินอะอเล็กลินมาอย่างนี้ก็โอ้โหล้มแหลกลานเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นทีมก็สนับสนุนจนตอนนี้อเล็กลินก็กลายเป็นนักแข่งที่ เป็นตัวเต็งอีกคนที่จะคว้าแชมป์โลกที่จะแย่งแชมป์โลกจากมาร์เกซได้อยู่เหมือนกัน นะครับนั่นแหละ ดังนั้นแจ็คมิลเลอร์ก็จะมาเส้นทางคล้ายๆกันก็คือเหมือนฟอร์มเริ่มดีขึ้นในขณะที่คู่แข่งเขาก็เริ่มที่จะ มีพลาดมี drop มีอะไรลงไปบ้างประมาณนั้นใช่ไหมครับ แล้วแจ็คมิลเลอร์ก็เป็นนักแข่งที่เคยคว้าแชมป์ด้วยนะ แต่ตอนนั้นไม่ได้คว้าแชมป์ในนามดูคาติใช่ไหมฮะตอนนั้นอยู่มาร์ค VDS ใช้รถ Honda ใช่ไหมล่ะ จุดเด่นของเขาก็คือเขาจะสามารถที่จะไปได้เร็วมากใน track ที่มันเปียกใน track ที่มันไม่แห้งสนิทหรือว่าเป็นคนที่ใช้ยางฝนได้ขับยางฝนได้เก่งได้ดี ผมมองอย่างนั้นนะครับแจ็คมิลเลอร์หรือว่าเปตุชี่นี่ก็ถือว่า โอเคเป็นจุดเด่นนะ แต่ข้อเสียที่เราเห็นที่แบบมันอาจจะมีบ้างเนี่ยเป็น character ส่วนตัวของเขาเลยก็คือ เขาจะเป็นคนที่แผ่วปลายในบางสนามที่น่าเสียดาย แผ่วปลายเนี่ยมันอาจจะมาจากอาการยางหมดเพราะว่าไปบู๊หนัก ในส่วนนี้ก็มีส่วนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ความร้อนแรงที่เขาทำได้ในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ นักบิดของดูคาติคนอื่นก็ไม่ค่อยมีกัน โดยเฉพาะโดวิโซโซเนี่ยสมควรจะมีคุณสมบัติข้อนี้ของแจ็คมิลเลอร์มากๆเลยทีเดียว ก็คือ ทำวันเสาร์ได้ดีมาก นะฮะมันก็เลยส่งผลมาถึงการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ ในช่วง 4-5 รอบเนี่ยต้องเรียกว่าหวังผลได้เลยว่าแจ็คมิลเลอร์เนี่ยจะต้องมีหมายเลข 43 เนี่ยโผล่ขึ้นมา แถวแถวหัวแถว นะบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะโผล่ขึ้นมาลุ้นอันดับ 1 มาขึ้นนำได้ในช่วงต้นเกมด้วยซ้ำ นั่นแหละนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าข้อด้อยนะครับข้อที่แบบว่ามันเสียเปรียบคนอื่นเขาอยู่ของแจ็คมิลเลอร์เนี่ย เขาจะสามารถแก้มือสามารถที่จะปรับตัวอะไรยังไงได้มากน้อยเพียงใดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นะแต่จำได้ว่า จอห์นเมียนะฮะนักบิดดาวรุ่งหมายเลข36ของซูซูกิเนี่ยออกมาบอกว่าปีนี้นักแข่งที่ฟิตที่สุดคือแจ็คมิลเลอร์ ดังนั้นแจ็คมิลเลอร์มีโอกาสลุ้นขึ้นหัวแถวจอห์นเมียพูดในคราวนั้นว่าที่ออสเตรเลียเนี่ย อาจจะแจ็คเนี่ยสามารถที่จะซ้อมที่จะฝึกซ้อมได้เนี่ยตลอดเลยตั้งแต่การมาถึงของโควิดปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าไปเทียบกับนักแข่งส่วนมากนักแข่งจะอยู่ในยุโรป ยุโรปเนี่ยมันไปซ้อมไปอะไรได้ไม่เต็มที่ตรงนี้ จอห์นเมียก็เลยมองว่าแจ็คมิลเลอร์จะได้เปรียบตรงนี้ซึ่ง ก็ไม่รู้ละนะจะได้เปรียบไม่ได้เปรียบยังไงคือยังไม่ได้เริ่มแข่งยังไม่ได้อะไรกันสักทีนะครับอ้าวทีนี้เดี๋ยวตบท้ายอีกจริงๆขออภัย ใครที่ถามผมมาว่าพี่ปุ้ยมันจะแข่งวันไหนกันแน่ล่ะนะตกลงจะได้แข่งไม่ได้แข่งอะไรยังไงณตอนนี้โอกาสที่จะได้แข่งเนี่ย ในมุมมองส่วนตัวของผมอ่ะสูง นะสูง แต่เป็นการแข่งแบบปิด เขาวางเกมมาแล้วว่ามีอยู่ประมาณ 6-7 สนามอ่ะส่วนมากก็จะในยุโรปคืออิตาลีกับ สเปนหลักๆแล้วก็จะเป็นที่ออสเตรเลีย นี่แหละแล้วก็ที่เช็กประมาณนี้แล้วก็จะแข่ง1สนามแข่ง2ครั้ง แต่สิ่งที่ผมไม่แน่ใจก็คือในเอเชียบ้านเรา3สนามนะทวินลิงโมเตกิที่ญี่ปุ่นเซปังที่มาเลเซียสนามช้างที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ย ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ผมให้คำว่า 50-50 ที่จะถูกยกเลิกเพราะว่าผู้จัดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบอกว่าถ้าจะจัดในเอเชียเนี่ยมันต้องจัดแบบเปิดเท่านั้น ไม่งั้นไม่คุ้มค่าไม่งั้นขาดทุนยับ จัดแบบเปิดคือแบบปกติคือให้คนเข้าไปดูไปชมในสนามได้ นั่นก็คือ CEO ของดอน่านะครับคาเมโลเอสเปเรต้านี่ออกมาพูดแบบนั้นมันก็อยู่ที่ว่า ในอีกประมาณสัก4 เดือน 5 เดือนข้างหน้าเนี่ยกับปฏิทินที่ในเอเชียมันจะแข่งกันประมาณสักตุลาพฤศจิกาเนี่ย จะมีมาตรการที่จะป้องกันและปราบปรามและลดจำนวนผู้เสียชีวิตผู้ติดเชื้อได้ไหมแต่ถ้าสนามช้างบุรีรัมย์ที่บ้านเราเนี่ยผมว่าโอเคกว่าทุกที่ นะที่ญี่ปุ่นที่มาเลเซียเนี่ยถ้าจะเทียบความเสียหายเทียบความเสี่ยงยังเยอะกว่าเราอยู่แต่ก็ยังว่านั่นแหละ คือเขาไม่มาจัดที่บุรีรัมย์แล้วเขาจะไปแคนเซิลที่ญี่ปุ่นกับมาเลเซียหรอกถ้าจัดมันต้องจัดด้วยกันถ้าพร้อมมันก็ต้องพร้อมด้วยกัน ดังนั้นก็ต้องไปลุ้น2ชาติดิต้องไปลุ้นที่ญี่ปุ่นต้องไปลุ้นที่มาเลเซียว่า จะทำได้เทียบเท่าเราไหมหมายถึงว่ามาตรการป้องกันมาตรการลดอัตราการแพร่ลดอัตราการติดเชื้อการเสียชีวิตของโควิด -19 ได้เนี่ย มันเลยไม่ได้ลุ้นแค่นี้มันลุ้น2ต่อไงผมก็เลยให้ว่า 50-50 ระหว่างจะถูกยกเลิกหรือไม่ นะครับอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่นำมาบอกเล่านำมาคุยขอบคุณนะครับที่ยังให้การติดตามกันอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นวันเสาร์นะครับไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าชุมชนให้จะแจ้งอีกทีนึงว่าจะมาไลฟ์สดวันไหนแต่ด้วยเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการถ่ายทอด MotoGP เทปย้อนหลังเมื่อปีที่แล้วที่ช่อง PPTV HD 36 หรือเปล่ากลัวจะมาชนกันตรงนั้นเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับโอเคนะครับลากันไปก่อนเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ